ครั้งหนึ่งก็คือคนรอบตัวเป็นโรค แล้วเราจะกลัว อืม แต่จริงๆแล้วเรายืนด้วยตัวเราเองค่ะ อย่ารอให้คนเป็นโรคเลย การเข้าถึงการตรวจเป็นเรื่องที่ง่ายนะคะ ถ้าคุณไม่แน่ใจอยากปรึกษามาที่คลินิกเวชกรรมของเราค่ะ เราผู้หญิงล้วนรับประกันค่ะ ไม่ต้องอาย มะเร็งเต้านมเราป้องกันไม่ได้หรอกค่ะ แต่เราพบว่าถ้าเรารู้ก่อน เรารักษาก่อน หายขาดนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือการตรวจอย่างสม่ำเสมอ การที่เราต้องหัดคลำเต้านมตัวเอง จำไว้เลยนะคะ เต้านมของเราถ้ามีอาการผิดปกติ หนึ่ง มีก้อนนะคะ สอง มีแผล สาม มีอะไรก็ตามที่ไหลออกจากหัวนมนะคะ หนึ่งในสามอย่างนี้ต้องรีบมาตรวจนะคะ อย่างน้อยปีละหนนะคะ จำไว้เลยค่ะ เวลาที่ตรวจเต้านมเน้น สี่ นิ้ว สี่ นิ้วคลำให้ทั่วๆนะคะ ความรู้สึกเป็นอย่างไร ถ้ารู้สึกสองข้างไม่เท่ากัน อย่างน้อยพบแพทย์อย่าอายค่ะ หมอว่าหมออยากบอกว่ามันคืออวัยวะของเรา มันคือชีวิตของเรานะคะ เราอย่าอาย ถ้าเราไม่แน่ใจ อย่างน้อยสักครั้งร่างกายของเรา เราดูแลมันบ้างนะคะ